คือว่าได้ยินข่าวว่าสิได้เฮือนใหม่แล้วบ่จังใด
อืม
แม่นบ่อืมมื้อใดสิเริ่มตั้งเนี่ยหมอฮู้อยู่บ่
อืม
มื้ออื่น โอ้ตั้งเฮือนใหม่มื้ออื่นเลย ตอนเช้าได้ตั้งเสาเนาะยอเสาโดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อมื้อนี้กะมาอยู่ที่ดินเอโมพี่น้องเอ้ยเนาะโดยหลังจากที่ว่ามาแต่ห้องหมอพี่น้องเอ้ยโดยก็เลยแวะมาทางที่ดินเอโมเพิ่นบ่ได้มากะโอ้พี่น้องเอ้ยหลายมื้อเติบแล้วเนาะ ได้ยินว่าเอโมเพิ่นมีข่าวดีพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิมาดีใจนำเอื้อยเพิ่นมื้อนี้ก็ได้ บ่ได้มาประมาณ สามสี่ มื้อแล้วพี่น้องหาเอโมเพิ่นก็ มื้อนี้ก็มีโอกาสจะเลยแวะเข้ามาหาเอื้อยเพิ่นเนาะแต่เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ โดยเอาเดี๋ยวก็เข้าไปหาทางเอื้อยโมเพิ่นเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพี่น้องพาบรรยากาศกะ แดดคักอันนี้มื้อนี้เนาะ เสาเพิ่นก็ได้มาแล้วพี่น้องเสาดินคักแน่เนาะอันนี้ มากับผู้วงพี่น้องมื้อนี้ เอาสบายดีเด้อผู้วงเด้อ
สบาย
ชีวินวินเวียนเวียนพี่น้องทางนี้ก็แต่ว่ามานำกันเนาะมาเป็นหมู่ ว่าจังไดอันนี้คือมันหลักลีคักแท้บ่ฮู้จักกัน
สบายดี
<laughs> สบายดีสบายดีน้องมน จ้าคือว่าเฮ็ดกินนี่เห็นหยอกกับเอื้ออยู่ <laughs> ฮ้อนน้องมามื้อนี้แบบ มื้อนี้คือสิเงียบๆแท้มื้อนี้ <laughs> คนก็เหงาบ่ <laughs> บรรยากาศก็เงียบดิ ลูกก็นั่งแบบ อ่าซึ้งแท้มื้อนี้เป็นจังได บ่ย้านเอื้อยอีกบ่มื้อนี้ <laughs> คือแนมแท้ อ๋อมื้อนี้ ได้ยังกินในโมงคือเห็นอันนั้นบักกะป๋องบ่ในถ้วยนะอิหยังมันคือมีตอนบักเผ็ด
เจ็บหัว
เจ็บหัว เป็นหยังหัวคือเจ็บ เจ็บหัวดิบบ่
ลุกขึ้นมาแล้วก็เจ็บ
อืม มื้อนี้บ่ได้ออกไปนอกเพราะว่าเจ้านะออกอยู่บ่ บ่ได้ไป คือว่ามื้อใดว่าเราไป เมื่อวานนี่บ่หรือมื้อซืนนี่บ่เห็นไปกับลูกนะออกไปใช้ไปผู้ขี่รถมาน่ะ <laughs>
อืม
มื้อมื้อวานนี่มันบ่จะออกไปเป็นตอนแลงแลงแม่นบ่
ตอนหลุดติดไปนะ
แม่นบ่มื้อใดจะออกไปวานนี่บ่ได้ไปบ่ก็เห็นอยู่
เออ <coughs> ออกไปซื้อน้ำก้อน
อ๋อไปซื้อไกลเลย <laughs> เห็นอยู่ทางอันบรรทัดผู้ใดขี่เข้ามานะ
เออ ไปเอาปักเสีย
อ๋อไปเอาอยู่เพื่อนไอ้ฝนบ่
อืมหมอ
ซื้อ เอาอยู่ไสซะ
เอาอยู่เพื่อน
เพื่อนไทย
เพื่อนเคยมีเลย
อ๋อคิดว่าเมื่อเอาอยู่อันนั้นว่าคือบ่เห็น <laughs> เลย เลยเนาะมามื้อนี้แบบโอ้ได้สาวดินมามื้อได้สาวดินนี่
มาทนแล้ว
โดนแล้วหลายมื้อแล้วบ่ อืม เฮาบ่เห็นเพราะว่าเฮาก็บ่ได้มาเนาะไอ้ข้าวเวียกหั่นแหละ สามสี่มื้อแล้วบ่จักน้อยโมเนาะแม่นบ่ อืม เจ็บหัวเพิ่นว่ามื้อนี้ อืมเฮาก็บ่ได้มานำคือว่าได้ยินข่าวว่าสิได้เฮือนใหม่แล้วบ่จังใด
หนึ่ง
แม่นบ่ อืมมื้อใดสิเริ่มตั้งเนี่ยมอฮู้อยู่บ่
อืม
มื้ออื่นโอ้ตั้งเฮือนใหม่มื้ออื่นเลย ตอนเช้าแล้วตั้งเสาเนาะยอเสา โดย โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้มา สามสี่มื้อนี่มีข่าวใหญ่ข่าวดีเลยโม <laughs> โดย น้องมนต์คือซึ้งแท้เว้ย <laughs> โอ้เนี่ยมึงเอื้อยมึงเนี่ยเอื้อยนั่งอยู่พี่พี่น้องเอ้ย นั่งซึ้งเดี๋ยวนี้ พัดลมก็โห เย็นและมีแห้งแล้วเนาะ <laughs> ได้ที่นอนใหม่น้ำคักแล้วบัดนี้
พัดลมมันก็ฮอตเลยกัน
อืมโดย ที่นอนไผซื้อให้อะโม
เศร้าแสง
โอ้ยแสง ได้ที่นอนใหม่ลองย้ายมานอนพี่แล้วบ่
ไอ้ถกน้
เพิ่นย้ายออกมานอนอยู่นอกเลยอ๋อปลั๊กไฟอิหยังได้เบิดเลยสบายแล้วบัดนี้เนาะ เวลายามกลางคืนพี่น้องเอ้ย โอ้อันนั้นเพิ่นนอนอยู่บ่ไอ้โมยามกลางคืน บ่บ่ ยันว่าเพิ่นสินอนได้เนาะ บ่ได้ไปตากแดดคือเจ็บหัว <laughs> เฮ็ดหยังมื้อนี้อยู่ในเฮือนนะมีแนวเฮ็ดอยู่บ่
อ่าพวกผมมันนั่นจ้ะ
ถมกับหัว อืม ถมเสาหัวเพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นก็พังซื่อพี่น้องบ่ได้ถมเนาะ อ่า แต่มื้อนั้นแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยบัดนี้ ลักเสาหัวจะน่ะเหลือจักลักก่อไอ้หมอ
เรือหาแล้ว
อืมหาลัก ว่ามันหักโตโตหักนั่นก็เฮาบ่ได้ไล่แม่นบ่ ว่ามีมีตัวหักนำเด้อพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เอาเงินนำพร้อม มามื้อนี้ก็แบบว่าที่ต่อ จังเลย มีสิมีข่าวดีพร้อมมามื้อนี้ <laughs> เพราะว่าตั้งแต่ลายมือบ่ได้มาเลยโมเนาะจำได้อยู่บ่เฮามาแต่มื้อใด
เป็นมือเสื้ออังกฤษ
มื้อซื้อสังกะสีฮะมื้อใด บ่แม่นจะจำผิดแล้ว มื้อมื้อใดเฮาซื้อสังกะสีนี่ใช่ บ่จื้อบ่
ซื้อพร
ซื้อมื้อเฮาซื้อพรบ่ มื้อนั้นบ่วะจักเฮาก็จำบ่ได้ปานใดเลย มื้อซื้อพรน่ะมากับเพิ่นหั้นแหละแม่นบ่
มาผู้เดียว
มาคนเดียวเนาะอืมเฮาจำผิดแล้วซะ <laughs> เฮาก็มาดูตอนนั้นนะมามาแล้วก็พอดีค่ะทั้งน้องเพิ่นบ่สบายอันนี้ก็เลยบ่ได้มาเลย อืมพี่น้องเอ้ย ลูกสาวเพิ่นก็ได้ ลูกสิเย็นให้ให้กินข้าวอยู่บ่ลูกมื้อนี้
ไม่จริง
ให้กินแล้ว อืม เลย เสาเฮือนเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องมามื้ออื่นมื้อตั้งเสาเนาะอ๋อคักแท้อันนี้ มีแต่อันงามๆ มื้อนี้นะทมอันนี้เสาหัวนี่เบิดมื้อแล้วบ่จ้านะ
อีนางมันบ่นอนกะ นางหลีดน้ำมัน
อืม อีนางมันแบบว่าบ่รับเนาะ
อืม
น้องมนต์อันก็เอาน้องมนต์ไปเก็บ <laughs> เอาไปแข่งแดดน้ำโลด <laughs> อืมเอาไอ้ฝนบ่ได้มาบ่ไอ้หมอ
อืม
เออบ่เห็นเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็สิแวะหาไอ้เพิ่นอยู่ หากว่าเพิ่นบ่ได้มาแล้ว อืม เพิ่นอยู่เฮือนไปขายเครื่องบ่จังเนาะ โดย แต่เออเขาเขาไพ่นี่แต่มื้อใดเลยโม
เมื่อวานมันเช่นเลย
โอ้ มีปลั๊กอันนี้พร้อมพี่น้องผู้คักและอันนี้
เฮ้ย
บ่ได้ยากไปสากเฮือนผู้อื่นอีก
ไม่ใช่ไหน
หายแม่บ่นะ
เยอะ ฮะฮะ ฮะ ฮะ ฮะฮะฮะนี่ นั่น อันนี้
ห้องกากากแท้อันนี้เป็นจังใด <laughs> ว่าหายแม่ปล่อยเพิ่นเด้อโมเดี๋ยวเพิ่นหายนะ เออดิโต เพิ่นอยากปิดพัดลมบ่ <laughs>
เพิ่นอยากเปิด
มือถือใจและห้องรถเนาะ <laughs> โดยตอนแรกนี่บ่ได้ออกไปนอกบ่โมมื้อนี้ อืม
บ่ได้ออกไป
โดย
เพราะว่าน้ำก่อนก็มีอยู่
น้ำก้อนนี้ยังก็มีแล้วเนาะ ได้เขาแต่ว่ามื้อนั้นนะมีผู้ซื้อมาให้แล้วบ่
นี่สอนมาเจอมา
อืมโดยซื้อมาแล้วดีแล้วเพราะว่าเห็นมื้อนั้นนะสิเบิดแล้วเนาะยังบ่หลายพี่น้องเอ้ย ว่าบ่ได้มาหลายมื้อ ก็หน่อไม้นะฮดอยู่บ่คือแห้งแท้
มาเลย
ฮดแน่อย่าว่าตายเพราะว่าก้นไหม้ซ้ำ เวลามันออกแหนงได้กินเซยเด้อค่ะ
ตอนไปกับตอนกลับ
<laughs> ไม่เหมือนกันติ <laughs> โดย ว่าฮดแล้วก็มันสิสุ่มเองมันดอกเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นฮ้อนนั่งใกล้พัดลมคักอยู่ดอก
โอ้ยพัดลมบัดปัดทัวนะ
จักจักจักต้นไอ้โมเสานี่ฮู้อยู่บ่
สอง
โอ้สิบสองเสา เฮ็ดสองชั้นแล้วว่าเนาะแม่นบ่เพราะว่ามันมันมีไม้อันนั้นนำพี่น้องเอ้ย เสาไม้กับเสาดินเนาะสิคือเฮือนปะนางหั้นแหละ อันนี้ก็มีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยามกลางคืนนี่สู้สิหุงคักหน่อยโมเนาะ <laughs> หุงเป็นหุงเลยพี่น้อง มีไฟไฟฟ้าใต้เลย ได้ยังปอนลุงมื้อนี้ตอนสวยนะ
แล้วก็
ฟองปลา <laughs> ได้ฟองปลากิน ไอ้โมนี่พี่น้องเนาะตั้งแต่เพิ่น มาอยู่พี่นี่ป้อหลาย ไว้สิเข้าเดือนแล้วจักเนาะไอ้โมจะบ่ได้ขายเครื่องเนาะ แต่โดนเลย มานี่แห้งแล้วแล้วบ่มีไผเอาลูกให้ แต่ว่าความคิดเจ้าน่ะอยากไปขายอยู่บ่
อยากขาย
อยากขายแต่ว่า
ซื้ออันนั้นเครื่องมาขายอยู่
บ่สิซื้อเครื่องมาขายอยู่นี่บ่
ซื้อขนมกับยาสูบไปแล้ว
อืมแบบว่ามามาขายแถวนี้ก็ดีเด้อเนาะเพราะว่าผู้ชายอยู่แถวนี้ก็หลายพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดเฮือนอิหยังพอเพิ่นซื้ออยู่ดอก เพราะว่าออกไปขายทางนอกก็บ่ได้แล้วไผสิเอาลูกให้เนาะ แต่เก่ายังว่าแม่เจ้าแม่นบ่ เอาไปนำ
ไปนำ
เอาไปนำแต่ว่าตอนนี้นี่ <laughs> ทุกสีแบบ อานี้จากเฮือนบ่อยากได้ปานใดดอกพี่น้องเนาะ ยันว่ามีเขาคองอยู่นี่หั้นแหละยามเว้นออกไปนอก ได้ที่นอนใหม่พี่น้องเอ้ยเอ้ยแซงเพิ่นซื้อมา สีฟ้าใครแน่เพราะว่าน้องมนต์เพิ่นเกลืออยู่ วันนี้ก็เลยแวะมาหาทางไอโมเนาะแวะมาแต่ห้องหมอพี่น้องเอ้ยกับผู้วง อันนี้ก็รู้สึกว่าวินเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ น้ำเนี่ยเพิ่นเอาไปกินแล้วบ่อยู่เฮือนเอื้ออายเพิ่นยังบ่
ยัง
<laughs> ยังอยู่เลยเอาไปส่งกินเพราะว่ามันจังเพิ่มเลือดหั้นนะ ไอโมนี่เอาเลือดนำทุกสิโอเคอยู่ <laughs> บ่ถือก็เปลี่ยนได้เด้อโมเอ้ย
มันบ่ถือดอก
บ่แจกบ่ <laughs> เลย เพิ่นไปเปลี่ยนเอาเพราะว่าเปลี่ยนก็ต้องได้เพิ่มเงินหั้นนะ สิกินน้ำเป๊ปซี่
กินยาดีเจ็บกระเพาะ
อืมเจ็บกระเพาะบ่คือเห็ดหน้าเศร้าๆนี่ เขาจะคือกินใส่น้ำเย็น
อือฮึ
ยายาที่กระเพาะ <laughs> ฮัลโหลขีดยาที่กระเพาะอันนี้นะเนี่ย
ยาดีกระเพาะกินแล้วก็ขึ้น
บอก กินเป๊ปซี่แล้วแห้งแห้งเจ็บกระเพาะนะ จะบ่มียาแอนตาซินนี่ยังซื้อมาไว้บ่มีบ่ อืม เวลากินพิษอีหยังแล้วก็ มากินพี่น้องเอ้ย เคยแหละ ขายดอกมาขายเครื่องแถวนี้ก็เฮือนคนหลายเนาะ ทรงสิพอได้ขายอยู่ เจ้าสิคิดในใจว่าสิเอาหยังแหน่มาขายถ้าขายนี่
ขายขนม
ขายขนม
กับยาสูบ
อืมกับยาสูบสองอย่างเนาะ ถ้าว่าเป็นเลาะขายนี่ก็ยากพี่น้องมันก็แถวนี้ก็เราต้องแบบไปเลาะทางนอกผู้อีกไกลเติบแล้วเผื่อสิมา แล่นี่ต่อออกแถวนี้แล้วก็ขายเครื่องซื้อยาสูบซื้อขนมมา <laughs> อยู่เผาวันนี้สองคนกับลูก เพราะว่าคนมันกันเริ่มมาอยู่หลายแล้วพี่น้อยเนาะ อันนี้นะเพื่อนภาษาตัวปลุกใหม่นี่ฮู้อยู่บ่
ท่านเมียเขามี
อ๋อเฮือนแม่สามี เฮาบ่ฮู้เฮาก็ มายังบ่ได้บ่ได้บ่ได้อยู่นี่หั้นนะ บ่ฮู้จัก บ่แม่นเพิ่นอยากกินน้ำบ่นะคือเรียกกระตุกอยู่ กินบ่มน เวลาเพิ่นมาหาเจ้าอยู่บ่มื้อนี้
เขาไปห้องหมอเลย
อืมเพิ่นไปห้องหมอแล้ว เพราะว่าเฮาหากันมาอยู่เลยนี่ <laughs> หากันมาแล้วก็เลย อ่าโทรหาเพิ่นพี่น้องว่าอยู่เฮือนก็เลยมาหา โอ้มาไวไปไวพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเยี่ยมน้องเพิ่นหั่นแหละ เอโม่นะฮู้จักอยู่บ่ซะฮู้จักกับเพิ่นอยู่บ่น้องเพิ่นน่ะฮู้อยู่บ่ บ่ฮู้ <laughs> บ่เคยบ่เคยไปบ่เคยเห็นซ้ำติ อืม บรรยากาศมื้อนี้ก็ร้อนอ้าวคักแฮงอันนี้พี่น้อยเนาะ โอ้ กองทราย ทรายนี่เพิ่นมาส่งบ่ได้อะโม
แต่โดนแล้วแต่ยังทันเอาสาวมา
อ๋อหลายมื้อแล้วซะเนาะ
แล้วเขาเป็นเดือนช่องเดือน
เขา ฮอดแล้วบ่ <laughs> หลายเดือนแท้ ถ้วยยังอันนี้
ตัวชิ้น
อืม อันนี้ก็เพิ่นสิเกาะกระเถิบออกมาแบบนี้เลยพี่น้อยเนาะเป็นกระเถิบเพราะมันบ่แดดเข้า ถ้าว่าเราบ่อันนี้ออกก็อย่ามันแดดเข้า อืม ถึงได้เจ็บหัวอยู่บ่ตอนนี้ เจ็บหัวหนาเสาเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยตากแดดอันทมเสาหัวหลายบ่
บ่
<laughs> เป็นหรือว่าความดันขึ้นบ่จัก
บ่
บ่เคยบ่
โอ้ยหมดเลย
ยันว่า เพราะว่าเพิ่นตากแดดทมลักหัวพี่น้องเอ้ยมันยันว่าวินหัวขนาดเท่าจ่อยังวิน
บ่อันน่ะเป็นแต่ตรงนี้
จะเคยเป็นแต่โดนแล้ว
เป็นหน่อยสองสามมื้อ
อืม เป็นน้ำพยาธินั่นแหละเนาะวินหัว มีแต่ว่าเพิ่นว่าวินหัวนี่มีแต่ความดันขึ้นบางทีก็ความดันลด
โอ้ย
<laughs> น้องม่นกันเลยเนาะหัวซักหัวเซอยู่เห็นในหัวอีเลยเพิ่นหลินผู้เดียวเพิ่น <laughs> ระวังมือถือพัดลมเด้อ เห็นเห็นเพิ่นหยอกกับพัดลมพี่น้องเอ้ยอันนี้ ว่าติโต ระวังมันกัดเด้อมนเด้อ
โอ้ย
อืม ระวังพัดลมกัดเด้อ <laughs> หยอกกับพัดลม ได้น้ำกินคือเบิดเลยโม แม่นบ่ อืม ยังอยู่ตี้น้ำเย็น โอ้น้ำแข็งพี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีตู้เย็น อืม ห้องก็กากเลย อีหยังไอ้โมในอันนี้นะคืออันผึ่งแบบนั้น เครื่องบ่
เด้นี่
อ๋อเพิ่นเมียนให้เพิ่นอยู่ในหันห้องเมียน เวลาก็เข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยว่าเอ้ยโมว่าไปเยี่ยมน้องอ่าไอ้ธงอยู่โรงหมอเนาะ อ่าเพราะว่าน้องเพิ่นน่ะย้ายออกมาทางนอกแล้วห้องพักพื้นหั้นนะ อาการก็จักสิเป็นจั่งใดเนาะ แต่ก็พากันมาก่อนเพราะว่าห่วงน้องผู้วงกันได้อยู่เฮือนสองคน แต่เพิ่นมานะน้องกินข้าวแล้วบ่
พอดีมาแล้วก็กินนำกันเลย
อืมเฮาก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยมากินอยู่เฮือนเนาะอยู่พุ่นก็แล้วก็ไปหันไปนี่แล้วก็แยกบ่ได้กิน มื้อนี้พวกสิบ่อนุญาตแล้วมื้อนี้บ่ให้เลย <laughs> มามื้อนั้นให้พี่น้องเห็นผู้วง ยังบ่ลืม อืม มามามื้อนี้บ่สบายได้พี่น้องน้อยโมเพิ่นนี่เจ็บหัวว่ะหน้าเงาไปหน่อยหนึง ตากแดดอยู่ไสมา ไผน่ะจะต่อมาแต่เฮือนไผไอ้โมไผน่ะ
ก็เอามาแต่ลัก
อ๋อ ลงลงลงเองเลยบ่
บ่
แบบว่า
เอามา
อ๋อ เอาใส่ไม้อันนี้มาคือเฮือนเฮาคือกัน ใส่ไม้ไผ่มาพี่น้องเอ้ยใส่ไผ่เพิ่นเนาะสิเร่งไปตามรักนี่แหละ ลงเท่าใดเอ่ออันเอ่อเอโมฮู้อยู่บ่
แสน
เจ็ดแสนอืมเพิ่นลงไผ่ให้ราคาเจ็ดแสนกีบ ก็พอลงอยู่ด้วยซะเนาะ ถ้าว่านั่นมันก็แพงกว่านี้ <coughs> คือมีแต่อยากนอนแท้ <laughs> แม่เจ้าคืออยากนอนแท้มนหึ บ่แม่นอยากกินน้ำบ่นะคืออันนั้นแท้คือเรียกแต่กระตุกให้กินดูนะ เนาะ ระวังเขาคอด้วยน้ำก่อนนะ
มาสิ
กินได้บ่ มีแต่อมแล้วบ่มีแคลซ้ำ
มาพี่
<laughs> แม่กับลูกนี่พี่น้องเนาะ เกี่ยวกับให้กินน้ำด้วย อืมหายเลย ลองให้กินน้ำมึงดูอย่างที่อยากกิน ปะก่อนม่อนน้ำแข็งนะ
เนาะ
อืม อืมอิ่มบ่วันนี้อิ่มบ่
อืม
เออ <laughs> ยังบ่มีแขวซ้ำเนาะ แต่ว่ากินข้าวเม็ดได้แล้วพี่น้องแต่ว่าเด็กน้อยบางคนนี่ซ้ำนี่นี่คือให้กินข้าวสลีเล็ก กินข้าวสลีเล็กนี่แห้งอุยลุยและแก้มเพิ่น
อืมกิน
อืมแบบจะบ่เคยป้อนแหละบ่กินเนาะ
เคยป้อนอยู่แต่มันบ่กิน
อืม เป็นนำเด็กน้อยบางคนก็โหกินเด้ บ่คือกันพี่น้องเนาะ <laughs> โดย โอ้ยมื้อนี้ก็แวะมาหาเอ้ยโมเพิ่นพี่น้องเนาะโอ้ดีมีข่าวดีเลยพี่น้องเอ้ยมานี่ก็มื้ออื่นสิตั้งเสาอ่ะ <laughs> ไผตั้งให้เจ้าเอ้ยโม
มาเที่ยง
อืมไอเสียง แต่ว่าทั้งอันสร้างหั้นนะ ใน
อันน่ะ
ในบ้านนี่บ่
ปอตา
อืมโดยเป็นพี่น้องของเพิ่นเองบ่
แม่นแป้งบ่
ทำกับบ่ฮู้คือกัน <laughs> โดยเอาเดี๋ยวมื้อหน้าอาจสิแวะมาหาใหม่ได้อโมเด้อเอาสบายดีโดยแล้วก็ดีใจนำที่สิได้เฮือนใหม่หลังงามๆ
โดย สบายดี โดย
<laughs> ดีใจนำน้องมนมน แวะเมื่อกันเด้อ ยินบ่นี่ <laughs> เงียบเลยเอาสบายดีเด้อผู้วงเด้อ โดย <laughs> มานำกันพี่น้องเอ้ยสีเงาๆเลยทางนี้ก็ได้ โอ้ เอาพี่น้องคลิปนี้สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้น้องลาตี้ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสบายดี